องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งวันนี้ทราบมาว่า นอกจากท่านจะไปเป็นประธานในค่ำคืนนี้แล้ว เจ้าภาพครับทราบไหมครับว่าวันนี้เป็นวันเกิดของท่านนะครับ เป็นวันเกิดของท่านนายกเลย ท่านสละเวลาอันมีค่านั้นมาสร้างครอบครัวกลิ่นพิกุลนั้นเติมเต็มในสิ่งที่ยังขาดหายไปให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปช่วงจากนี้ไปขอเสียงตบมือต้อนรับท่านนายกสมทรงพันเจริญวรกุลด้วยครับ ขึ้นสู่เวทีทักทายแขกผู้มีเกียรตินะครับพร้อมกับ แสดงความยินดีกับเจ้าภาพและให้โอวาทกับเจ้านาคของเรานะครับกราบเรียนเชิญครับ นะครับหลายๆท่าน คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับ ผมขอใช้คำว่า ซอกันแล้วกันนะครับเพราะว่า เคารพนับถือซอนั้นประดุจหนึ่งเป็นญาติผู้ใหญ่มานมนานนะครับถ้าเรียกซอแล้วผมมีความรู้สึกว่า งานนี้มันไม่เป็นทางการดีครับเพราะฉะนั้นซอก็คงไม่ว่าผมถ้าหากว่าใช้คำว่าซอครับกราบสวัสดีครับครับ นะครับเสียงตบมือต้อนรับอีกสักครั้งสิครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ฉะนั้นผมขอมอบไมค์ตัวนี้ให้ซอเลยครับ
ค่ะขอสวัสดีแขกผู้เกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะคะ นักเรียนท่าน สมชายศิลาเจริญกิจนะคะท่านประธานสภา สมาชิกสภา องค์การจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ พร้อมด้วยสจสมศักดิ์ศิลาเจริญกิจเช่นกัน และสกำนัน กำนันปิ๊กนะคะ ชนทิชาค่ะศิลาเจริญกิจ ตามด้วยท่านประธานสภานะคะท่านกิติพงษ์ใจทำดีหรือประธานเก๋ของเราประธานสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลำตะเสานะคะและท่าน รองประธานสภาและสมาชิกสภาเทศบาลทุกๆท่านค่ะ โดยเฉพาะท่านผู้ใหญ่ชาตินะคะรื่นเวชผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าลำเสาของเรา อดีตผู้ใหญ่บ้านวินัย สุขโตนะคะ และอดีตผู้ใหญ่สมควรของเราเช่นกัน หมู่สองนะคะค่ะ แล้ว ครับดีนักธุรกิจผู้นำชุมชนหัวหน้าส่วนราชการชาวสม และ ผู้ทรงเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ ทุกท่านได้มาแสดงความยินดีดีใจกับครอบครัวพิกุลกิ่มพิกุลนะคะ โดยเฉพาะคุณนิตยาและคุณจันยานะคะ กลิ่นพิกุลวันนี้จัดงานฉลองอุปสมบทบุตรชายหรือลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนะคะซึ่ง เป็นลูกคนเล็กคนโตบวชแล้วเนาะค่ะ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ โดยเฉพาะนายกสมศรีพันเจริญกุลก็ติดงานที่กรุงเทพกับไม้สันสสพิมพดาตันจราลักษณ์ด้วยนะคะค่ะฝากความมานุนาสาธุบุญด้วยนะสุรศักดิ์พันเจริญกุลหรือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะหรือสสเอของเราค่ะฝากมานุโมทนาสาธุบุญกับครอบครัวกลิ่นพิกุลด้วยค่ะซึ่งเป็นที่เคารพนับถือกับครอบครัวพันเจริญกุลนะคะเพราะเราได้คุ้นเคยกัน แล้วก็มีอะไรติดต่อติดตามกัน วันนี้เป็นงานบุญใหญ่ อันยิ่งใหญ่นะคะของครอบครัวกลิ่นพิกุลตัวอาจารย์ต้องขอโทษด้วยมาดึกหน่อยอย่างพิธีกรได้กล่าวนะคะวันนี้จะมีงานฉลองพิธีมงคลสมรสก็เยอะมากและอุปสมบทก็เยอะเพราะเป็นวันดีฤกษ์ดีวันมงคลดีนะคะวันสิริมงคลวันมหามงคลอย่างยิ่งค่ะ ในจังหวัดเราจะมีงานฉลองมากมายจึงทำให้เป็นงานที่น่าอบอุ่นและสนุกสนานมากเราได้เห็นน้องๆลูกหลานทุกคนได้ออกมาแสดงออกการที่ นะคะ มีความสุขก็เห็นแล้วก็ชื่นใจแล้วก็มีความสุขกับเจ้าภาพด้วย พ่อนาคก็คงอิ่มเอิบเห็นได้ว่าคุณยายเต้นไม่หยุดเลยเพิ่งออกไป <laughs> คุณยายดีใจมากนะคะและภาคภูมิมากภาคภูมิใจนี่แหละทุกครอบครัวที่มีลูกชายมีหลานชาย ก็ต้องรอลูกชายหลานชายนั้นอายุครบยี่สิบปีบริบูรณ์เมื่อไหร่ ครบแล้วพร้อมบทอุปสมบทเมื่อไหร่เนี่ยวันนี้ต้องชื่นชมพระนาคนะคะ จิรศักดิ์กลิ่นพิกุลนะคะที่ตั้งใจบวชอุปสมบทได้เห็นได้ว่าอย่างน่าชื่นตาบานสดชื่นการที่ ตั้งใจบวชนั้นจะแสดงออกมาถึง ความอิ่มเอิบและเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะคะการบวชอุปสมบทนั้นทุกท่านได้มาร่วมงานอนุโมทนาสาธุบุญและยินดีดีใจด้วยด้วยความยิ้มแย้มและอิ่มเอิบเช่นกันนะคะฉันก็ขอยินดีและก็ดีใจและอนุโมทนาสาธุบุญกับคุณนะคะนิตยาและคุณจันยากินวิกุลครอบครัวกินวิกุลนะคะค่ะ ผู้นี้นะคะจะเข้าสู่ภาคการสาพัฒบวชเป็นพระภิกษุแล้วขอพระนาคนั้นจึงศึกษาธรรมะให้อย่างเคร่งครัดนะคะพระนาคปฏิบัติธรรมปฏิบัติสมาธิอยู่คลองของธรรมพุทธศาสนาบุญกุศลได้สูงส่งให้กับคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตายายลุงป้าน้าอาญาติผู้ใหญ่และแขกผู้เกียรติทุกท่านได้มาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญและยินดีดีใจด้วยค่ะฉันเองก็ดีใจมากๆและภาคภูมิใจมากได้เห็นทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสเจ้าภาพนะคะค่ะก็ขออาราธนานะคะอ้างอิงอัญเชิญพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณสถานที่แห่งนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อาจจะภาพเคารพนับถือและพรุ่งนี้ไปบวชที่วัดบ้านช้างนะคะหลวงพ่อออดอดีตเจ้าวาดวัดบ้านช้างนะคะเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วก็สิ่งทั้งหลายในอำเภอวังน้อยของเราในจังหวัดนครศรีอยุธยาของเราในสากลโลกจะประสิทธิ์ประสาทประทานพรนะคะขออนุโมทนาสาธุบุญกับครอบครัวกลิ่นพิกุลโดยเฉพาะคุณนิตยาคุณจันยากลิ่นพิกุลนะคะพ่อนาคจิรศักดิ์กลิ่นพิกุลและแขกผู้เกียรติทุกท่านจะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าขอให้มีความสุขกายและสบายใจขอให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง นะคะและประสบความสำเร็จสมความปรารถนา นะคะก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับเจ้าภาพและแขกผู้เกียรติด้วยนะคะ สาธุนะคะโมทนาบุญด้วยแขกผู้เกียรติทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ช่วงนี้หลังจากที่ท่าน
ท่านนายก สมทรงพันเจริญวรกุลนะครับที่ เป็นเป็นเกียรติ ครับ ให้กับเป็นเกียรติให้กับครอบครัวผมนะครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับตรงนี้ก็ให้ทางเจ้าภาพเจ้านาคและก็ท่าน ซ้อสมทรงนะครับได้พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับผมเชื่อว่าวันนี้หลายงานเหลือเกินนะครับ เหน็ดเหนื่อยแต่หญิงคนนี้ไม่เคยบ่นไม่เคยท้อซึ่งผมให้สมญานามท่านว่าหญิงเหล็กแห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาขอเสียงตบมือต้อนรับหน่อยครับหญิงเหล็กของเรานะครับ ผมเชื่อว่าฉายานี้ไม่เคยมีใครทาบทามแน่นอนครับนอกจากซ้อคนเดียวฉายานี้นะครับ ครับก็เรียนเชิญท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ